พี่น้อง ข่อยสิกินข้าวกินกับอะไรมาดูกันนะคะ <laughs> ห่อหมกจ้ะห่อหมกห่อหมกหัวปลีนะคะ หมกหัวปลีหมกหมู อ่าหมกเนื้อหมู ใส่เอ่อ หัวปลีเนาะทุกคนเนาะ นึกอยากเนาะจ้ะอยากแบบนี้ก็กินแบบนี้แหละพี่น้องโอ้โฮ น่ากินมากเลย ยังร้อนอยู่เลยนะคะทุกคน ร้อน เรามาชิมดูรสชาติกันว่ามันจะอร่อยไหม หมกใส่ข้าวเบียร์พี่น้องมันก็สิ เป็นเอเล้ประมาณนี้แหละ <laughs> อาหารอีสานเราก็กินแบบนี้แหละจ้ะ กินง่ายๆเนาะอาหารของกินจะอร่อยมันขึ้นอยู่ที่คนกินหรือว่าคนชอบนะคะทุกคนมากินนำกันจ้ะ กินเพื่อเติมเต็มพลังงานให้กับตัวเองเนาะอันในหัวปลีนี่ก็สิมี โปรตีนอิหยังหลายอย่างอยู่เนาะจ้ะเนาะมีสรรพคุณทางยาพร้อมเนาะพี่น้อง สำหรับคนที่อ่าแม่ลูกอ่อนเนาะให้นมลูกก็สมควรที่จะกิน จะมีน้ำนมเยอะๆให้ลูกกินเนาะ แซ่บจ้ะ ไอ้หมกใส่ไอ้ มันหมูเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ใส่เนื้อเนาะไม่ชอบกินเนื้อมันแข็งเนาะใส่มันน้อยๆมันสิอร่อยเนาะจ้ะ อร่อยนะคะ กินเพื่อเติมเต็มพลังให้กับตัวเอง มีพลังที่จะสู้กับชีวิตต่อไป ในวันข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะทุกคน ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นแหละ แม่นันชอบแบบนี้แม่นันก็กินแบบนี้เนาะ อาหารจะอร่อยขึ้นอยู่ที่คนชอบ ข้าวเหนียวก็เป็นกระติบ กินง่ายๆจ้ะ วันนี้แม่นันขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน ขอกินข้าวให้อิ่มก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย